ด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำด้านหลัง ด้านหลัง pattern ของด้านหลังจะเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ ก็คือ ไล่เหมือนด้านหน้าเลย มันจะมาต่างกันแค่ชั้นที่สามนะคะ ชั้นหนึ่ง คือชั้นนี้ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเราเริ่มเหมือนกันทุกประการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถักไปจนถึงเหมือนชั้นที่สองแล้วมาดูกันชั้นที่สามนะคะ แต่เวลาเริ่มต้นของด้านหลังการถนัดขวาการเริ่มจากด้านนี้ดูจุด mark สีเขียวนะคะ ทั้งสองข้างนี้ การมาเริ่มตรงจุด mark ตัวแบ่งครึ่ง มันจะมีลายตรงนี้ ก็นับมาหนึ่งช่องตรงนี้นะคะ ช่องที่หนึ่งช่องที่สองนะคะ คือมันตกช่วงจังหวะของกีบที่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ ตรงกับกีบที่สามตรงนี้ก็ต่อได้นะคะ ลงตรงนี้เลย ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนเอ่อ ของด้านหน้าทุกประการเลย เรามาเริ่มได้ตรงนี้ ค่ะควักธรรมดา ได้แบบนี้นะคะ ในจุดเริ่มต้นนะคะ ตัว mark ค่ะ ก็หนึ่งเว้นหนึ่งช่องมาลงช่องนี้ตรงนี้ตรงกับ กีบที่สามเอ่อกีบที่สามทนักจากนี้หนึ่งสอง นะคะ ก็พอควักธรรมดาได้แล้ว ตรงนี้เราก็จะโซ่ห้าตาม pattern ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้เท่ากับว่า pattern แถวที่หนึ่งนะคะ เป็นแถวที่หนึ่ง แล้วตรงนี้ห้าอ่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ ก็นี่ค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้จะโซ่สาม หนึ่งสองสาม ถักนะคะ มาจนถึงริมเลยนะคะ นะจุดเริ่มต้นนะคะ การถักของ pattern แถวที่หนึ่งนะ ก็ถักนะคะ ตรงนี้โซ่ห้าโซ่ห้านี้โซ่สาม นะคะ ตัวกันลายก็พอหนึ่งคอสี่หลักถักมาจนถึง ค่ะจะถึงตัว mark อีกฝั่งหนึ่ง นะคะมาถึงตรงนี้ เราก็จะถักแบบพลิกกลับไปกลับมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สามนะ ถึงขอบตรงนี้ หนึ่งสองสาม นะคะข้ามมาหนึ่งหลักมาลงหลักนี้ ก็จะมีเป็นโซ่ห้าหนึ่งสองสาม สี่ ห้าค่ะมันจะมาถึงตรงนี้นะคะ มันจะพอดีกับ ที่การมันจะเท่ากันกับที่เราขึ้นแต่แรก แล้วก็ด้านนี้ก็เท่ากันค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้าน ด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะด้านเนี้ย ค่ะด้านหน้า ก็เสร็จแล้วเราก็ พลิกกลับเลยค่ะ โซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับนะคะเราก็พลิกกลับก็ส่วนที่เหลือเราก็ถักแบบพลิกกลับไปกลับมาก็จะเหมือนกับแพทเทิร์นด้านแถวนี้นะคะจะเห็นนะคะแถวนี้นะคะเหมือน ตั้งแต่แถวนี้มาจนถึงชั้นที่สอง นะคะถักเหมือนกันทุกประการเลยนะคะก็ถักเหมือนกันเลยตั้งแต่เนี่ยแต่แถวนี้ นี่ไล่มาถึงนี่เหลือหรือเราเราค่อยมาดูกันชั้นที่สามนะคะเดี๋ยวการขอถักแบบพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้ นะคะถัก แบบนี้พลิกกลับไปกลับมาให้มันเสร็จถึงสองชั้นแล้วค่อยมาดูกันนะคะ ด้านหลังชั้นที่หนึ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือชั้นที่หนึ่งด้านหลัง นะคะต่อไปก็มาถักชั้นที่สอง นะคะตรงนี้ชั้นที่หนึ่งให้ดู เนี่ยค่ะคือชั้นที่หนึ่ง ค่ะมันจะได้หนึ่งชั้นนะคะตรงเนี้ยต่อไปก็ชั้นที่สองนะก็ถักเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะก็อันนี้ด้านหน้าเนาะแต่ด้านหน้าของการเสร็จแล้วนี่ด้านหลังจะทำเหมือนด้านหน้าเลยนะคะสำหรับชั้นที่หนึ่งเนี่ยค่ะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองจะ ตรงขอบเนี่ยจะลดหลั่นเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะได้แบบนี้ได้สองชั้นต่อไปพอชั้นที่สามเราของด้านหลังกับด้านหน้าของการจะไม่เหมือนกันก็คือชั้นที่สามก็ทำเหมือนด้านหน้านะคะแต่ว่า เราจะไม่พลิกกลับไปกลับมาคือแพทเทิร์นเหมือนกับแถวนี้เลยก็คือขอบอะ ขอบของเขาตั้งแต่ชั้นที่สามนะคะขอบเขาจะเหมือนตรงนี้เลยส่วนที่เหลือก็จะถักเต็มแพทเทิร์นนะคะขอบเขาจะเหมือนกันแค่เหมือนกับด้านหน้าตรงนี้นะคะมาเดี๋ยวมาดูกันทำให้ดู คือของ แผ่นหลังเราถักแพทเทิร์นแถวชั้นที่สามถักต่อมาได้เลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องแยกเป็นสองส่วนเหมือนเหมือนด้านหน้าคือถัก นะคะอีกชั้นหนึ่งเพิ่มมาเลยนะคะก็พลิกกลับไปกลับมานะคะ มาดูชั้นที่สามนะคะอันนี้ของชั้นที่สองจบแพทเทิร์นถึงแถวที่ห้าต่อไปชั้นที่สามแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งของชั้นที่สามตรงนี้โซ่สามหนึ่งสองสามขอบมันนะคะขอบเขาจะทำเหมือนเดิมตลอดนะคะส่วนที่เหลือตรงนี้ก็ถักตามแพทเทิร์นได้เต็มแพทเทิร์นเลยไม่มีลดไม่มีเพิ่มนะคะสำหรับชั้นที่สาม พอมาถึงขอบตรงนี้เรามาแทงลงหลักอพอหนึ่งคอหลักแรกตรงนี้ พอหนึ่งคอหนึ่งหลักได้สองหลักตรงนี้ หลักที่สาม คือขอบเราจะทำสามหลักแบบนี้เสมอ เสร็จแล้วก็ถักตามแพทเทิร์นนะคะแพทเทิร์นของแถวที่หนึ่งตรงนี้จะเป็นโซ่สามหนึ่งสองสามควักธรรมดามาลงช่องที่สองตรงนี้ นะได้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้โซ่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้า ก็มาลงตรงนี้นะคะถักจนครบรอบจนถึงริมนะคะตรงนี้โซ่สาม ลงพอหนึ่งคอสี่หลักตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ นะคะให้จะให้ดูขอบเขาจะเป็นแบบนี้เราถักจนถึงริมนี้เลยนะคะถักตั้งแต่ตัวนี้ไล่ไล่ไล่มา ก็ไล่มาจนถึงริมอีกข้างแล้วนะคะก็จะตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สามพอหนึ่งคอโซ่สาม โซ่ห้าโซ่สามพอมาตรงขอบตรงนี้ตรงจะเป็นเส้นวงวงในเนาะวงในแขนก็จะเหลือตรงนี้เราก็มาลงนี้เลยนะคะ ลงตรงนี้เลยเอ่อพอหนึ่งคอ สามหลักนะคะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นะก็จะเสร็จสำหรับแถวที่หนึ่งของชั้นที่สาม เต็มแพทเทิร์นเลยเราไม่ต้องแบ่งครึ่งเหมือนด้านหน้าพอต่อไปแถวที่สองของชั้นที่สาม ก็โซ่สามนะคะขอบอย่าลืมทำ พอหนึ่งคอสามหลักเสมอ ค่ะโซ่หนึ่งไอหนึ่งหลักแล้วหลักที่สองก็มาแทงลงหลักนี้ ได้สองหลักอีกหลักหนึ่ง นะคะขอบทำแบบนี้เสมอนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สองตามแพทเทิร์นสำหรับแถวที่สอง ตรงนี้ลงเจ็ดหลักนะคะ ค่ะก็จะให้ดูว่าให้ถักให้ครบ จนครบชั้นครบถึงกีบถึงแถวที่ห้าเลยนะคะก็ถักพลิกกลับไปกลับมานะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนจบนะคะ ด้านหลังเราถักครบสามชั้นแล้วนะคะคือตรงนี้หนึ่ง สอง สามก็คือถักเต็มแพทเทิร์นปกตินะคะมันจะต่างกับด้านหน้าด้านหน้าเราจะ เอ่อพอชั้นที่สามของด้านหน้าเราจะ แยกเป็นสองส่วนนะคะของชั้นที่สามตรงนี้เราจะพลิกกลับไปกลับมาทำทีละข้าง แต่ด้านหลังเราจะถักทีเดียวติดกันนะคะพลิกกลับไปกลับมานะเรามาถักมันจะเหลือสองแถวสุดท้ายนะคะก็คือแถวชั้นที่สี่แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองมันจะเหลือสองแถวสุดท้ายของด้านหลัง เราก็มาถักแถวที่หนึ่งนะคะของชั้นที่สี่ค่ะ ก็ ขอบเราถักปกตินะคะมันก็ได้สามหลักตรงนี้พอหนึ่งคอ พอแถวต่อไปจะเป็น ตรงนี้จะเป็นโซ่สามหนึ่งสองสาม ก็ มาลงตรงนี้เลย มีโซ่ห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้า ก็มาลงช่องนี้ นะ ตรงนี้จะโซ่สามหนึ่งสอง สาม แล้วก็ลงถักนะคะ สี่หลัก ตรงขอบตรงนี้เราจะต้องโซ่ห้านะคะเนี่ยค่ะ อ่าตรงนี้นะคะการทำโซ่ห้าเพื่อทำกีบนะคะเพื่อให้มัน balance กับ ส่วนหน้าตรงนี้ นะคะส่วนตรงสองช่องตรงนี้หนึ่ง สอง สองกีบตรงนี้ตรงกลางนี้เราไม่ได้ทำกีบแล้วนะคะการจะปรับเป็นแค่เหลือโซ่สี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ลงตรงนี้ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ลงพอหนึ่งคอ สี่หลัก นะได้ตรงนี้โซ่สี่ตรงนี้โซ่สามหนึ่ง สอง สาม ลงหลักนี้ แล้วก็ตรงนี้ปกติต้องเป็นโซ่ห้าแต่เราปรับเป็นโซ่สี่นะคะสอง สาม สี่ ลงนี้ ตรงนี้ก็โซ่สาม ก็ลงพอหนึ่งคออีกสี่หลัก นะได้สี่หลักตรงนี้โซ่สี่โซ่สี่ นี้โซ่สามหนึ่ง สอง สาม ลงหลักนี้ตรงขอบนะคะเราจะทำโซ่ห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงหลักนี้ นี่โซ่สาม แล้วก็ลงพอหนึ่งคอ ค่ะอันนี้ก็คือของชั้นที่สี่แถวที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นแถวสุดท้ายก็คือชั้นที่ แถวที่สองของชั้นที่สี่อันนี้ก็เราก็จะทำกีบมันนะคะ นี่โซ่สามหนึ่งสองสาม ให้ดูนะคะให้ดูว่าแถว แถวนี้การปรับก็คือตรงนี้การทำโซ่ห้าตามแพทเทิร์นเพื่อที่จะมาขึ้นกลีบเขาเพื่อให้เขา เหมือนกับด้านหน้าตรงนี้นะคะ นะคะจะเห็นว่าแบบนี้ส่วนตรงนี้ตรงกลางกีบกีบนี้กับกีบดอกนี้ดอกนี้การปรับให้เหลือแค่สี่ นะคะเพราะว่าเราไม่ขึ้นกีบแล้วปรับเหลือสี่ อันนี้โซ่ห้านะคะต่อไปก็ถักได้ปกติ แถวต่อไปโซ่สามอ่ะ หนึ่ง สอง สาม พลิกกลับ ก็มาลงหลักตรงนี้ ค่ะสามหลัก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซ่สองหนึ่งสอง แล้วลงตรงนี้เจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สองนะ พอได้ตรงนี้เจ็ดหลักนะคะริมแล้วก็ตรงนี้โซ่สอง โซ่หนึ่งโซ่สองเสร็จแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็มาลง หลักนี้นะคะพอหนึ่งคอ นะแถวที่สองของชั้นที่สี่พอได้แบบนี้เรามาลงพอหนึ่งคอก็คือเราจะถักพลิกกลับไปแล้วนะคะพอแล้วก็คือก่อนจะพลิกพลิกกลับเราก็มาพันหัวเข็มแล้วมาลงตรงนี้นะคะ ก็ปลดได้สองครั้งหนึ่งสอง สามนะคะเพื่อให้หลังเขาดูมี slope นิดนึงอะค่ะก็พอได้แบบนี้แล้วก็โซ่หนึ่ง ก็แถวสุดท้ายเลย ก็มาลงตรงนี้ ควักธรรมดา หนึ่งหลัก ก็ตรงนี้ควักธรรมดาสองหลัก ตรงนี้ก็เจ็ดหลักนะคะตรงนี้ก็สอง ตรงนี้สองตรงนี้ก็ ทำขอบนะคะ นะนะตรงนี้เราก็ต้องควักธรรมดาด้วยนะคะลงด้วยลงเขาด้วยทุกหลักนะคะก็หนึ่งหลัก สองหลัก แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นสามก็เสร็จพอดีนะคะ ก็ตัดได้ได้หรือว่าใครจะเหลือได้ไว้เเก็บขอบก็ได้นะคะตรงนี้นะคะแล้ว นะคะมันก็จะจบด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้ ค่ะด้านหลังเขาก็จะ เราเวลาเรามาเชื่อมเราก็เชื่อมกับแผ่นหน้าก็คือจุดนี้หลักนี้ นะคะหลักนี้ไม่ต้องเชื่อมเชื่อมหลักนี้จนถึงนี่เชื่อมกับ คือการจะใช้เข็มสอยนะคะจุดนี้กับจุดนี้เชื่อมติดกัน ส่วนด้านอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเราก็ต้องต่อได้นะคะ อ่ะอีกข้างหนึ่งด้านนี้ทำแล้วเนาะสำหรับด้านหลังอีกข้างหนึ่งการก็จะมาต่อได้นะคะทำปมนิดหน่อยต่อได้การต่อด้านผิดนะคะอันนี้ด้านผิดอันนี้คือด้านถูก อันนี้ด้านถูกอันนี้ด้านผิดนะคะอันนี้ด้านหน้าเนาะเนี่ย ค่ะจะเป็นด้านหน้า ค่ะ นะคะอันนี้ก็คือการจะมาต่อด้านด้านนี้ก็คือด้านผิด ค่ะก็มาต่อตรงนี้เลย หลักนี้ก็ทำเป็นเอ่อ ขอบนะคะขึ้นตรงนี้ ค่ะเห็นเนาะขึ้นตรงนี้เลย อ่ะ โซ่ไปก่อน ค่ะเป็นโซ่ก็เป็นโซ่สองครั้งตรงนี้เสร็จแล้วก็ พอหนึ่งคออีกสองหลัก ช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง นะอันนี้การจะทำเป็นด้านผิด ค่ะแบบนี้ หรือใครจะทำด้านถูกก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวก นะได้แบบนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้จะโซ่สองหนึ่งสอง เดี๋ยวเก็บได้ ก็มาลงตรงนี้ พอหนึ่งคอเจ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดหลักนะคะสองสี่หกเจ็ดเสร็จแล้วก็ ตรงนี้ก็โซ่สองหนึ่งสอง ก็พันหัวเข็มก็มาลงช่องนี้ นะได้แบบนี้เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มก็มาลงหลักนี้ค่ะปลดได้สองครั้งหนึ่ง สอง สามนะมันจะได้เหมือนกันนะคะตรงสำหรับ เอ่อนะคะมันก็จะได้มีส่วนโค้ง อันนี้สำหรับด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะคะ ค่ะด้านหน้าก็เหลืออีกแถวสุดท้ายก็โซ่หนึ่งพลิกกลับ ก็เก็บขอบเขาด้วย ควักธรรมดานะคะตรงหลักนี้ เหมือนกันกับด้านนี้เลยค่ะทั้งสองนะคะเหมือนกันเลย นะคะก็ด้านหน้าก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะเชื่อมประกอบนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง ค่ะเราจะมาถักแยกแค่แถวสุดท้ายส่วนแถวก่อนหน้านั้นเราจะถัก พลิกกลับไปกลับมาแค่ส่วนเดียวอันนี้จะแยกเป็นสองส่วนส่วนนี้กับส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นคอตรงนี้แล้วเราก็เอาจุดนี้ ของส่วนที่หนึ่งตรงนี้ด้านหน้ามาเชื่อมติดกัน นะคะตรงนี้สอยติดกัน ค่ะเชื่อมติดกันตรงนี้ของการจะสอยด้วยเข็มนะคะ นะคะก็สอยนะคะของการติดกันแบบนี้เราก็ดูทุกหลักเลย ค่ะก็เลื่อน นี่แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ เชื่อมติดกันนะการสอยด้วยเข็มนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้อันนี้คือด้านถูก ค่ะสอยด้วยเข็มเนาะเราก็เหลือที่เหลือเราก็เก็บได้ได้เลย อันนี้คือ ด้านผิด นะคะที่การสอยนะคะหน้ากับหลังอันนี้ด้านหน้า ก็อีกด้านหนึ่งก็สอยติดกันเหมือนกันเลยนะคะกับก็ใช้เข็มสอยนะคะของการ ค่ะด้านนี้กับด้านนี้ ก็เชื่อมติดกันทั้งสองข้างแล้วนะคะจะได้แบบนี้นะคะอันนี้เส้นวงในแขน ค่ะจะด้านนี้อันนี้คอด้านหน้านะอันนี้วงคอนะคะก็ลองดูว่าคอสวมได้ไหมเกือบสวมไม่ได้ก็ลองปรับแต่งดูนะคะการทำเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ส่วนที่เหลือนะคะได้ของการตรงนี้ยังไม่ตัดนะคะการจะมาเก็บขอบเขา นะคะขอบคอก็เราก็จะได้หรือว่าใครจะเล่นชายก็ได้เสื้อแขนกุดสวยๆมาใส่แล้วไม่ซ้ำแบบใครด้วยนะคะ นะถักเสร็จแล้วนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะก็แขนนะก็เป็นเสื้อแขนกุดนะคะสวยๆค่ะความยาวตามต้องการได้เลยค่ะขอบคุณที่ติดตามติดชมนะคะสวัสดีค่ะ